คุณเอ็มบอกว่าระหว่าง เอ็กซ์ วัน กับ จี แอล เอ เฮียเลือกตัวไหนครับ ถ้าเป็นตัวใหม่ จี แอล เอ น่าจะมันเล็กอะครับ เอ็กซ์ วัน ก็จะคือ เอ็กซ์ วัน น่าจะใหญ่กว่า เอ็กซ์ วัน น่าจะใหญ่กว่า ถ้าเกิดเทียบโดยภาพรวม เอ็กซ์ วัน น่าจะได้ราคา ไม่ใช่สิ ได้ได้คะแนนมากกว่านิดนึงครับ <laughs> เออ กลายเป็นเรื่องรถไปซะแล้วนะ เอ็กซ์ วัน น่าจะได้ราคา เอ้ย ไม่ใช่ น่า น่าได้คะแนนดีกว่า จี แอล เอ นะครับ อืม พี่อูครับ พอทราบเรื่องสินเชื่ออพาร์ตเมนต์ไหมครับ มีธนาคารไหนบ้าง จะมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมบ้างคะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าล้านค่ะ โอ้ จะซื้ออพาร์ตเมนต์แล้วล่ะครับ โอ้โห จะรวยไปถึงไหนเนี่ย <laughs> นี่นะ ใครเคยเห็นนะ น้องจอยเนี่ย น้องจอย บ้านคุณจอยนะ The White House นะ ลองไป ลองไปซื้อบ้านแกได้นะ แกมีบ้านในมือเยอะนะ ติดตามเพจน้องจอยได้นะครับ บ้านคุณจอยเนี่ยในเพจเขาอะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจอยทักพี่มาในไลน์ทีครับ เดี๋ยวพี่ประสานให้ น่าจะมีอยู่ สองสาม ที่นะครับ เดี๋ยวพี่เช็คให้ครับ คุณ วี ซิกตี้ อ่ะ คนทำงานประจำจะมีบ้านคอนโดอพาร์ตเมนต์ได้เต็มที่กี่หลังในมือครับ คนทำงานประจำมีได้เต็มที่กี่หลังเหรอ ขึ้นอยู่กับเงินเดือนนะครับ อ่า ขึ้นอยู่กับเงินเงินเดือนเลยครับ ผมเคยเห็นสูงสุดประมาณห้าหลัง เออ แต่หลังที่สี่หลังที่ห้านี่คือเขาให้คุณกู้แค่ครึ่งเดียวนะ อ่า หลังที่สี่หลังที่ห้าเขาให้คุณกู้แค่ครึ่งเดียว นอกนั้นเขาไม่ให้กู้ละ คือให้กู้ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาว่าถ้าเอาก็ ก็ให้กู้ เออ แต่ว่าขึ้นอยู่กับรายได้ ขึ้นอยู่กับรายได้ คุณวิ วีซิกตี้บอกว่าช่วยแนะนำหนังสือสำหรับคนอยากเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องการลงทุนหน่อยครับ เอ่อ ลงทุนอะไรล่ะฮะ คุณวีซิกตี้อยากลงทุนเรื่องอะไรล่ะ เออ บอกผมมาสิ เดี๋ยวผมจะบอกให้ คือผมอ่านหนังสือ ผมอ่านหนังสือเรื่องการลงทุนครั้งแรกสุด ผมอ่านหนังสือรวยด้วยหุ้น รวยด้วยหุ้น ใช่ไหม คุยเรื่องหุ้นหรือสักอย่างของอาจารย์วีระธีรพัฒน์ ตั้งแต่สมัยที่แกเขียนหนังสือใน แกเขียนคอลัมน์รวยด้วยหุ้นน่ะ อ่า ในหนังสือพิมพ์เดลินิวส์อ่ะ เออ <laughs> นานมากแล้วนะ ผมเรียน ผมอ่านหนังสืออาจารย์วีระตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอ่ะ อืม น่าจะไม่ใช่เนี่ย คุยอะไรสักอย่างของอาจารย์วีระ ไม่ใช่รวยด้วยหุ้นนะ ของอาจารย์วีระเขียนหนังสือผมจำไม่ได้แล้ว ที่บ้านผมยังมีอยู่เลยหนังสือตั้งแต่ผมเด็กๆเลย ผมอ่านหนังสือรวยด้วยหุ้นตั้งแต่ผมของอาจารย์วีระตั้งแต่ น่าจะมาปีหนึ่งปีสองอ่ะ อายุประมาณสิบแปด สิบเก้าอะไรเงี้ย อืม <laughs> อยากเรียนเรื่องอะไรล่ะครับ แต่ว่าสมัยนี้กับสมัยก่อนไม่เหมือนกันแล้วอ่ะ สมัยนี้เด็กมันเทรดหุ้นตั้งแต่ <laughs> มัธยมแล้ว ผมว่าแต่ก่อนผมเทรดหุ้นตั้งแต่มหาลัยนี่ผมว่าผมเจ๋งแล้วนะ <laughs> เออ สมัยก่อนนี่คุณพ่อมีมือถือให้เครื่องนึงเลย เออ แล้วก็เทรดหุ้นตั้งแต่ตอนนั้นโทรไป โทรไป โทรไปหา marketing marketing นี่แบบว่ามันจะงงมึง <laughs> อายุมึงยังเรียนมหาลัยมึงเทรดหุ้นแล้วเนี่ยอะไรเงี้ย เพราะว่าพ่อเปิดพอร์ตให้อ่ะ แต่ว่าบอกเดี๋ยวให้ลูกผมเป็นคนเทรดนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องอื่นไม่เคยอ่านนะอย่างพวกอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยไม่เคยอ่านนะเพราะว่ามันอยู่ในแวดแวดวงนี้อยู่แล้วไงมันไม่ต้องอ่านมันมันเป็น inner อยู่แล้วอยากรู้เรื่องอะไรล่ะครับเรื่องลงทุนเรื่องไหนล่ะ เดี๋ยวจะแนะนำให้ คุณบาสเกตบอลบอกว่าลงลุยลงทุนธุรกิจตอนนี้ยังรับเพิ่มไหมครับรับเพิ่มอยู่เรื่อยๆครับ <laughs> รับเพิ่มเรื่อยๆครับเดี๋ยวเอ่อไม่เกินเดือนนี้ก็ต้องมีปล่อยออกไปอีกประมาณ สามสี่ ล้านอีกอะหมายถึง มีเงินออกไปลงทุนอีกอะครับอืมก็มีคนจะมาเจ้าเงินผมอะเออพูดง่ายๆแล้วก็หลักประกันมาแลกอะเออก็คุ้มแม่หลักประกันแม่งโคตรคุ้มเลยก็ สามสี่ ล้านนะครับก็มีเอามาเลยครับมาเรื่อยๆเลยครับ ติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับหรือไม่ก็โทรไปที่เบอร์เบอร์เนี้ยฮะตัววิ่งเนี่ยฮะศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้านะครับ เอ่อน้องแคทน้องแคทสาวสวยประจำออฟฟิศผมเนี่ยเขาจะรอรับสายอยู่อ่ะอืมสวยบอกไม่รู้นะ <laughs> ต้องบอกว่ามันสวยไว้ก่อนนั่นแหละศูนย์ หก ห้า หก สอง หก สี่ ห้า สี่ ห้าเนี่ยโทรไปได้เลยฮะน้องแคทที่เขาคือใน YouTube ผมจะมีอยู่สองคนมีผมกับแคทนี่แหละที่เห็นหน้านะนี่แหละโทรไปได้เลย เดี๋ยวเขาให้ข้อมูลอิมบอกว่าตกลงไม่ผ่านค่ะพิจารณาที่ถามพี่ไปค่ะบอกไม่ต้องเอาเงินค่าสินเชื่อบ้านตอนทำเรื่องสรุปไม่ผ่านต้องจ่ายค่าบ้านย้อนหลังสามเดือนเลยค่ะปวดหัวมากเลยโอเคเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวคุยกันโทรคุยกันดีกว่าน้องอิมโทรหาผมพรุ่งนี้ใส่ไอ้บ่ายๆดีกว่านะช่วงเช้าผมติดธุระเดี๋ยวรับสายไม่ทัน คุณ วี หกสิบ ว่าคนที่ได้ร่วมลงทุนกับคนรัสเซียที่จะมาลงทุนเขาไปเจอกันยังไงครับอ๋อไม่ทราบเหมือนกันครับ พวกนี้เขาก็จะมี เขาจะมีเรียกว่าพวก deal maker อยู่นะฮะเออมีพวก deal maker อยู่ คุณ วี หกสิบ ว่าให้ทีมงานแยกคลิปคำถามเด็ดๆเยอะๆนะครับอ๋อครับผม ก็คือในไลฟ์ไลฟ์หนึ่งของผมเนี่ยผมก็จะเอา ข่าวที่ผมเล่าเนี่ยไปตัดตัดให้มันสั้นๆนะครับแล้วก็ใครที่ไม่ได้มาฟังไลฟ์ก็จะได้ไปฟังที่สรุปง่ายๆนะครับแล้วก็จะมี ตัดในช่วงที่ถามตอบอย่างเดียวนะครับอืมมันจะได้ฟังกันย่อยง่ายๆคุณเกษมว่าถ้าเราถูกฟ้องล้มละลายแล้วยังจ่ายค่างวดทุกๆเดือนแบบนี้แบงก์จะไปทางไหนต่อครับเอ้าถูกฟ้องล้มละลายต้องจ่ายด้วยเหรอครับ <laughs> มีด้วยเหรอครับถูกฟ้องล้มละลายแล้วจ่ายค่างวดทุกเดือนอันนี้คือเรื่องจริงหรือเปล่าครับต้องถามก่อนหรือว่าเราคิดเองถามถามก่อนพี่เรื่องจริงหรือคิดเองเพราะว่าหนึ่งเนี่ยการที่เราจะถูกฟ้องล้มละลายเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะส่วนใหญ่ เจ้าหนี้เขาจะฟ้องแพ่งก่อนนะเขาจะฟ้องแพ่งก่อน คือพูดง่ายคือพี่ต้องเป็นหนี้เสียก่อน พอพี่เป็นหนี้ธนาคารแล้วพี่เป็นหนี้เสียแล้วพี่จ่ายไม่ได้ธนาคารจะฟ้องแพ่งอ่ะจะฟ้องแพ่งเราพอฟ้องแพ่งเราแล้วเราไม่ไปต่อแล้วเราไม่จ่ายไม่อะไรเลยสุดท้ายธนาคารมันก็จะปล่อยเราไปสักพักนึงอ่ะ แล้วมันถึงจะฟ้องล้มละลายอีกทีนึง step จะเป็นอย่างนี้นะคือพูดง่ายคือคนที่โดนฟ้องล้มละลายคือคนที่จ่ายไม่ได้แล้วอ่ะแล้วเงียบหายไปอ่ะเออแต่ผมไม่เข้าใจว่าอันนี้คือเรื่องจริงหรือพี่สมมุติเอาไงถ้าเราถูกฟ้องล้มละลายแล้วยังจ่ายค่างวดทุกๆเดือนแบบนี้แบงค์จะไปทางไหนต่อครับไม่จำเป็นต้องจ่ายเข้าไปจ่ายไปทำไมล่ะครับ <laughs> จะจ่ายไปเพื่ออะไรฮะเออ แต่สิ่งที่ผมบอกนะก่อนที่โดนฟ้องล้มละลายมันต้องโดนฟ้องแพ่งธรรมดาก่อนฟ้องผิดสัญญาเงินกู้สัญญากู้เงินก่อนถึงจะฟ้องล้มละลายอีกทีเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามคำถามนี้ผมตอบไม่ได้เพราะว่าถ้าผมตอบไปเดี๋ยวผิดผิดผิดถูกถูกกันไปหมดเลย เดี๋ยวคนฟังไม่รู้เรื่องยิ่งไม่รู้เรื่องกันไปแล้วยิ่งจับประเด็นผิดนี่ไปผิดกันหมดเลยครับยึดหรือพิทักษ์ทรัพย์เขายึดก่อนอยู่แล้วเออ นะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกต้องเอาคำถามแน่ๆมานะครับว่าเราโดนฟ้องล้มละลายเนี่ยคือไอ้ฟ้องแพ่งธรรมดาเราไปจ่ายเขาหรือเปล่า มันต้องมีข้อมูลชัดเจนนะ ไม่งั้นเหมือนมันเหมือนกับไอ้คนที่อย่างที่ผมชอบจัดอะช่วงช่วงถามพันทิป Antonio ตอบให้เหมือนกันนะในพันทิปอะชอบถามอะไรกันแล้วถามคำถามครึ่งๆกลางๆแล้วแล้วคนตอบเขาตอบผิดๆถูกๆคราวนี้แม่งไปไกลเลยนะเออพี่ต้องตอบผมว่าพี่ถูกฟ้องแพ่งหรือยังถูกฟ้องแพ่งพิพากษาไปเมื่อไหร่เออแล้วระหว่างที่พี่ถูกฟ้องแพ่งไปแล้วพี่จ่ายหนี้เขาอยู่หรือเปล่า หรือพอเขาโดนหรือพอเขาฟ้องล้มละลายถึงค่อยไปจ่ายเขาให้แสดงเจตนาว่าเราว่าเรามีเจตนาจ่ายหรือยังไงเออมันต้องมีคำถามตรงนี้มีคำตอบมีข้อมูลให้ผมด้วยนะผมถึงจะตอบได้นะคุณอ่านว่าอะไรอ่านไม่ออกใครใกล้จะขึ้นศาลเดือนหน้านี้ควรจะไปขึ้นศาลไหมคะอืมเป็นคำถามที่เรียกว่าดีมากหรือเปล่า <laughs> เป็นคำถามที่ผมเจอคำถามนี้บ่อยๆใกล้จะขึ้นศาลเดือนนี้ควรจะไปขึ้นศาลไหมคำถามคือจะจ่ายหรือเปล่าล่ะครับจะจ่ายหนี้หรือเปล่าถ้าจะจ่ายหนี้นะครับถ้าจะจ่ายหนี้แล้วยังมีความรู้สึกว่าจะสู้ต่อก็ควรจะไปขึ้นศาลแต่การขึ้นศาลไม่ใช่ประเด็นหลักที่ผมจะบอกประเด็นหลักที่จะบอกคือพี่ต้องคุยกับเจ้าหน้าที่แบงค์ด้วยนะครับเพราะว่าไปขึ้นศาลเนี่ยพี่จะไปเจอทนายความซึ่งไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> ไม่ใช่ว่าเขา ไม่รู้เรื่อง แต่เขาไม่มี อำนาจตัดสินใจอะไรเลยนะครับเขาไม่มีอำนาจตัดสินใจอะไรเลยเขามาใบสั่งให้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 ทำยังไงก็ตามนั้น นะใบสั่งมาจากแบงค์ว่าต้องให้ลูกหนี้ผ่อนเท่านั้นเท่านี้เขาก็จะทำเท่านั้น นะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจ่ายหรือเรายังมีความสามารถในการจ่ายไปคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคารก่อนนะวันขึ้นศาลคือคือเป็นวันจบจบดีลที่เราคุยมาอ่าไม่ใช่ไปไม่ค่อยไปเจรจากันในวันนั้นอ่าเพราะว่าทนายความไม่มีอำนาจในการตัดสินใจอะไรเลยนะครับสองถ้าเราคิดว่าเราไม่มีปัญญาจ่ายแล้ว ก็ไม่ต้องไปหรอกครับ <laughs> ไปทำไมเสียเวลาทำมาหากิน หลายคนก็จะบอกว่า อย่านะผมเคยผมอ่านในคอมเมนต์ในพันทิปนะผมอ่านแล้วแม่ขนลุกแบบมึงดราม่าอะไรวะเนี่ยฟังดีๆนะแล้วคุณจับประเด็นผมไม่ได้นะเวลาเขาบอกว่า เอ้ยไม่ต้องไปแต่ผมบอกจะจ่ายไหมไม่จ่ายไม่จ่ายไม่ต้องไปศาลแม่งหรอกให้แม่งพิพากษาไปเถอะ อ่าหลายคนจะบอก เออก็จริงว่ะเพราะว่าไม่มีปัญญาจ่ายจะไปทำไมวะก็ให้พิพากษาไปแต่มันก็จะมีแบบดราม่าโลกสวยบ้าบอคอแตกเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าต้องไปศาลนะเพราะถ้าเกิดไปทำยอมที่ศาลแล้วเนี่ยเขาจะเขาเขาเรียกว่าไงอ่าเวลาทำยอมเนี่ยค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยเขาจะลดให้เราเจ็ดในแปดส่วนอ่านะครับจะลดให้เราเจ็ดในแปดส่วนค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สองแสน บาทนะเจ็ดในแปดส่วนมันก็แค่ประมาณประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือลดหนี้คือ สมมุติคุณเป็นหนี้อยู่ ห้าสิบล้านสมมุตินะครับคุณเป็นหนี้อยู่ห้าสิบล้านค่าธรรมเนียมศาล สองแสน อ่าถ้าคุณไม่ไปศาลพิพากษาให้คุณชำระหนี้ห้าสิบล้านบวกค่าธรรมเนียมศาลอีก สองแสน บาทอ่าแล้วถามว่าไปป่ะไม่ไปแล้วจ่ายได้ไหมจ่ายไม่ได้คือ คือกูเป็นหนี้ห้าสิบล้านบวกค่าธรรมเนียมศาลอีก สองแสน กูก็จ่ายไม่ได้ดีอ่ะจะไปสนใจทำไมเรื่องค่าธรรมเนียมศาลผมไม่เข้าใจ <laughs> แต่ในทางกลับกันทนายก็บอกว่าอุ้ยถ้าไปเนี่ยจะได้ลดค่าธรรมเนียมศาลเจ็ดในแปดส่วนก็คือลดค่าธรรมเนียมศาลประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะสมมุติค่าธรรมเนียมศาล สองแสน ได้ลดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายแค่เท่าไหร่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแค่ สี่หมื่น นะ ไอคนไป ไอคนไปไปทำยอม นะถ้าคุณไปทำยอมแล้วคุณจ่ายไม่ได้เนี่ย นะค่าธรรมเนียมศาลคุณแค่ สี่หมื่น บาทแต่ถ้าเกิดคนไม่ไปไม่ทำยอมให้พิพากษาเลยค่าธรรมเนียมศาลคุณคือ สองแสน บาท แต่คำถามผมคือไปหรือไม่ไปก็ไม่มีปัญญาจ่ายอยู่ดีแล้วมึงจะไปกลัวค่าธรรมเนียมศาลทำเบื้อกอะไรวะ <laughs> ไม่เข้าใจ นะหรือสุดท้ายเนี่ย ผ่านมาผ่านไปห้าปีเจ็ดปีนะคุณไม่ไปคุณเป็นหนี้เขาอยู่จะมีค่าธรรมเนียมศาลบ้าบอคอแตกอะไรก็ตามสุดท้ายถ้าเกิดคุณจะไป haircut ลดหนี้เขาคุณไม่ต้องไปสนใจหรอกค่าธรรมเนียมศาลนะนะบอกเลยเอาตัวเลขรวมเท่าไหร่ ห้าสิบล้านสองแสน ห้าสิบล้านสองแสนนะผมจ่ายคุณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาไหมล่ะอ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าสิบล้านสองแสนเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าธรรมเนียมศาลนะไม่ต้องไปสนใจแล้วไม่ต้องไปกลัวมันหรอก <laughs> ในเมื่อเราจะ haircut หรือหรือเราจะไม่จ่ายอยู่แล้วจะไปสนใจอะไร ผมไม่เข้าใจนะลูกค้าผมบางคนก็ถามว่าเนี่ยพี่แล้วเราถ้าเราไม่ไปศาลดอกเบี้ยมันเดินไปเรื่อยนะเราไม่ตายเหรอผมบอก เดี๋ยวนะผมถามคุณก่อนเมื่อกี้คุณบอกผมว่าคุณไม่มีปัญญาจ่ายอ่าคุณไม่มีปัญญาจ่ายหนี้แล้วผมก็ถามว่าคุณไม่มีปัญญาจ่ายหนี้แล้วคุณก็ไม่มีทรัพย์ให้มันยึดใช่ไหมใช่ครับแล้วคุณจะกลัวอะไรเล่ากับดอกเบี้ย <laughs> ก็ในเมื่อคุณไม่มีปัญญาจ่ายดอกเบี้ยมันรันก็เรื่องของมันไปเหอะเออ แล้วประเด็นที่สองคือคุณไม่มีอะไรให้มันยึดดอกเบี้ยมันจะท่วมหูท่วมหูคุณยังไงก็ตามมันก็ไม่รู้จะยึดอะไรคุณอยู่ดีอะแล้วคุณไปกลัวอะไรวะเข้าใจป่ะผมก็ไม่เข้าใจว่าเดี๋ยวดอกเบี้ยมันจะเกินนู่นนี่นั่นไม่ไปทำยอมจะโดนค่าธรรมเนียมศาลก็ในเมื่อมึงไม่จ่ายอยู่แล้วแล้วมึงจะไปสนใจอะไรวะนะ <laughs> บางทีมันก็แบบเออไม่รู้พูดไม่ถูกคือแบบคิดเล็กคิดน้อยอะในเมื่อมึงต้องคิดหลักใหญ่ให้ได้ก่อนว่าหลักใหญ่คือจะตัดสินใจว่าอะไรอืมคุณเกษมว่าบ้านอยู่คนละแบงก์กับแบงก์ที่ฟ้องอะครับ ก็ คุณก็ต้องถามแบงก์เขาสิเพราะว่าถ้าเกิดเวลาเวลาถูกฟ้องล้มอ่ะเขาเรียกมันจะมีระบบ automatic stay เขาอะคือทุกอย่างต้องหยุดนิ่งนะครับคุณไม่ต้องจ่ายหนี้หรอกครับนะเพราะถ้าเกิดมันมันโดนฟ้องล้มอ่ะไอ้หนี้ทั้งทั้งหมดทั้งมวลมันจะมารวมกันกรมบังคับคดีก็จะเรียกเจ้าหนี้ทั้งหมดมานะครับแล้วก็ให้เจ้าหนี้มาแสดงตัวว่าใครเป็นเจ้าหนี้คุณเกษมบ้างอ่ะผมชื่อคุณเกษมออกดีกว่านะครับ แล้วเจ้าหนี้เจ้าหนี้หลักเจ้าหนี้เจ้าหนี้หลักที่มีหลักประกันที่เรียกว่าเจ้าหนี้มีบุริมสิทธิ์อ่ะเขาก็จะบอกว่าเขาจะเอาหลักทรัพย์หลักทรัพย์ของเขาเข้ากองเข้ากองล้มหรือเปล่า ถ้าเขาไม่เข้าก็ก็แยกกันไปแต่ว่าทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาก็ต้องรอขายทอดตลาดนะครับไม่ต้องไปจ่ายหรอกอืมไม่ต้องไปจ่ายคุณกิ๊บเก๋ว่าผมติดหนี้ธนาคารประมาณสามธนาคารรวมหนี้ทั้งหมดแปดแสนนะแต่ว่าผมมีเงินอยู่ห้าแสนผมจะจ่ายหรือไม่ว่าหรือไม่จ่ายดีครับให้ธนาคารฟ้องคดีผมก็ไม่มีทรัพย์อะไรให้มันยึดครับถ้าเป็นผมนะถ้าถามผมนะถ้าผม เป็นหนี้แปดแสนแต่ผมมีห้าแสนถ้านะถ้านะเป็นหนี้รวมกันสามธนาคารต้องดูว่ามันเป็นหนี้อะไรอ่ะโอกาสที่คุณจะ haircut หนี้ได้เหลือแปดแสนจากจากแปดแสนหรือสี่แสนเนี่ยหรือประมาณสี่แสนกว่าห้าแสนเนี่ยมีโอกาสนะคือพูดง่ายคือเอาเงินคุณอะ haircut หมดเลยมีโอกาส haircut จบอันนี้คือมองโลกในแง่ดีแล้วก็เป็นคนดีนะแต่ไม่ได้ว่าคนไม่ดีถ้าไม่ใช่ทำแบบนี้ไม่ใช่คนดีนะคือเป็นคนที่แบบโลกสวยอะเออเหมือนโลกสวยเหมือนคนที่แบบพวกโค้ชการเงินเขาชอบแนะนำกันนะเป็นโลกสวยอะเออนึกภาพออกไหมคือเป็นหนี้แปดแสนเจรจาหนี้จบเหลือสี่ สี่แสนถึงห้าแสนเนี่ยเป็นไปได้นะถ้าเป็นหนี้พวกบัตรเครดิตคุณก็เอาเงินห้าแสนที่คุณมีอยู่ปิดจบไปเลยคุณหมดหนี้หมดสินเลยอันนี้คือโลกสวยตอบแบบโลกสวยถ้าเป็นผมนะตอบแบบโลกสวยก็คุณเจรจาหนี้สิครับเออจากแปดแสนบาทสามธนาคารอ่าสมมุตินะธนาคารละ สองแสน กว่าบาทเกือบ สามแสน เจรจา haircut ครับ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดนะอ่าคุณมีเงิน ห้าแสน คุณสามารถ haircut จบน่าจะได้นะคุณจะหมดหนี้หมดสินทันทีเลยอันนี้คือตอบแบบโลกสวยถ้าตอบแบบโลกไม่สวยหรือตอบแบบกวนตีนอย่างผม <laughs> คือทรัพย์กูก็ไม่มีให้มึงยึดอยู่แล้วกูก็เก็บเงิน ห้าแสน ไว้ดีกว่าเปล่าวะ <laughs> เอาไปจ่ายทำไมวะเออเก็บเงิน ห้าแสน ไว้ทำธุรกิจทำทุนต่อชีวิตกูดีกว่าป่ะเออก็ก็ฟ้องไปที่ แปดแสน อืมฟ้องไปเพราะเพราะยังไงก็ตามเป็นเป็นหนี้รวมกันสามธนาคารเนี่ยมันมันมันไม่รวมกันฟ้องมันล้มละลายคุณอยู่แล้วหนึ่งล้านบาทอ่ะมันฟ้องล้มไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จ่ายเป็นผมผมไม่จ่ายเก็บเงินไว้ห้าแสนไว้ทำมาหากินผมดีว่าแปดแสนชักดาบเลยอันนี้พูดแบบสไตล์ผมนะเพราะว่าไม่ต้องโลกสวยอะคือ <laughs> ไม่มีอะไรให้มันยึดอะเจ้าเงินไปจ่ายเขาทำไมวะห้าแสนแล้วหมดจ่ายห้าแสนแล้วหมดหนี้โอ้โหมันมีความภาคภูมิใจกับตัวเองมากเลยนะเออมีเงินห้าแสนจ่ายเขาแล้วหมดหนี้ไว้ haircut กูเก่งไว้กูเจรจา haircut ได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณหรือเปล่าโอ้โหต้องมานั่งตั้งต้นใหม่กับชีวิตอีกไม่ไหวมั้งนะไม่ต้องจ่ายเป็นผมผมไม่จ่าย <laughs> เออนะเป็นผมผมไม่จ่ายครับผมเอาเงินห้าแสนไปทำอื่นแล้วผมก็มุดดินไปเลยครับรอหมดอายุความสิบปีเออแค่นั้นเองอ่ะโอเคก็ตามนี้แล้วกันใครคนไหนเพื่อนๆคนไหนที่พิมพ์คำถามมาไม่ทันนะครับฝากคำถามไว้ที่ ไลน์ ไอ ดี ผม แอท Antonio ได้นะครับตัววิ่งด้านล่างตอบช้าครับแต่ว่าตอบให้ทุกคนจริงๆนะครับใจเย็นๆนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ